สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสาวอสมไม่ขอเสมอวันนี้เต็มที่เลยครับ สาวอสมมาหลายครั้งแล้วกระดานที่หนึ่งนะครับ วันนี้สู้กับหมากฮอตขั้นเทพนะครับโปรแกรมไม่หนักหน่วงอะไรมากนัก เล่นให้สบายๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สาวอสมสาวสวยคนนี้มาหลายครั้ง ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ผลงานของเธอ จะก้าวหน้าหรือถอยหลังนะครับ ยังไงก็ไม่ขอเสมอ คือบางครั้งก็เหมือนจะเสมอแต่ว่าเธอก็สามารถพลิกแพลง กลับมา เอาชนะได้นะครับมีไหมกระดานไหน ลองดูครับ กระดานนี้สูสีกันนะครับในกระดานที่หนึ่งนี้ จะดูว่าจะได้จุดพลิกผัน ตอนไหนนะครับดูไปก่อนนะครับ ครับยังสูสีกันอยู่ หมากฮอตกันเทพนะครับเป็นโปรแกรมที่มาตรฐาน ดูสนุกสนุก แทรกเข้าไปไหมครับ น่าครับแทรกเข้าไป มีโอกาสที่จะเข้าฮอตได้ไวกว่า แต่โอกาสที่จะถูกกินฟรีนะก็ต้องเส้นสักหน่อยนะครับ นะครับถูกกินฟรีหากินไปครับ เข้าฮอตแล้วกินคืนได้ นะครับ เข้าฮอตกินคืนเลย กันเทพไม่รู้ว่าจะไปยังไงแล้วครับคราวนี้เอ้าให้กินสองอีกโอ้เละแล้วครับกันเทพ อย่างนี้สาวอสมก็เริ่ม คลายผ่อนคลายแล้วนะครับ กินฟรี กินฟรีไปอีกครับ กินให้หมดไม่มีให้เหลือ หมากฮอตนี้กินหมดก็คือจบนะครับ เนี่ยกินไปแล้วนะครับเรียบร้อยในกระดานที่หนึ่งนะครับ สาวอสมขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2ต่อไปเลยนะครับ โปรแกรมง่ายๆก็ง่ายสำหรับคนเล่น ใช้ได้ฝีมือใช้ได้ง่ายนะครับ ถ้าฝีมือยังใช้ไม่ได้มาเล่นก็ไปเล่นกับมหอตกันเทพมันหนักนะครับ ช่วง ตั้งแต่หลายปีมาแล้ว มหาเก้าก็เล่นแล้วแพ้มาตลอดนะครับเล่นกับมหอตกันเทพเนี่ย โปรแกรมมหอตกันเทพ มหอตออนไลน์นะครับ นี่ กินไปก่อนนะครับ แลกเพื่อกิน2นะครับแลกกิน2โอกาสที่จะเข้าฮอตก็ดีดูดีกว่านะครับ ไม่กิน3ไม่กิน3โดนกินคืนกิน2ไป ดีไหม กิน2ไปแล้วครับ เท่าเดิมนะครับ แต่หมาก จะดูเหมือนจะมีภาษีกว่า ดูว่าขั้นเทพจะพลาดไหม ถ้าขั้นเทพพลาดก็ โปรแกรมนี้ก็ถือว่าโปรแกรมไม่หนักกับที่ว่านะครับ มาช่วงนี้โอ้นี่ขั้นเทพถือว่าพลาดนะครับ จะพลาดหรือไงแต่ก็ขั้นเทพก็เพื่อแลกจะเข้าฮอตนะครับแต่ว่า ให้ได้เข้าฮอตสะดวกกว่านะครับเมื่อเข้าฮอตแล้วก็ ไล่กินฟรีสิครับ นะครับทำไง นี่ครับ กินฟรีแล้วครับ กินฟรี หมากฮอตบอกว่าถ้ากินถูกกินฟรีนะเสียเปรียบอย่างมากมายนะครับ ขั้นเทพให้กินฟรีอย่างนี้ก็ถือว่าจบในกระดานที่2นี้ นี่ครับ เข้าฮอตอีกตัวดีไหม นี่ครับ ยังไงก็สกัดไม่ให้เข้าฮอตง่ายๆนะครับ เอาละครับมีอะไรไหมเอาเข้ากินนะครับ เข้ากินทำไงดี ปิดไว้ครับ โอราดแรกก็โดนกิน คืนเสียเปรียบครับนี่นะครับ ปิดไว้ก่อน อย่างน้อยก็ทำให้มาฮอตกันเทพ ชะงักเหมือนกันนะนี่ครับสกัดไว้อย่างนี้ ไป18ดีไหมครับ ไม่ไปอ้าวไม่เป็นไรนะครับ ถ้าจะฆ่าก็หมากก็ได้เปรียบอยู่แล้ว กันเทพก็คงยังไม่ฆ่าง่ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับนี่คือเกมหมากฮอสขั้นเทพ ใน คลิปของ มหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ มี2ตัวก็ไปกลัวอะไรแล้วครับ ยินแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่านโทษแทนเทพกินไปสาวอสมขึ้นนำ 2-0 ครับ มาชมกระดานสุดท้ายกระดานที่3กระดานที่3จะเป็นยังไงครับ ให้แต้มหมากฮอสขั้นเทพสักแต้มดีไหม แต่สาวอสมว่าไม่ให้ เพราะว่าการ ให้หรือว่าการ แพ้ก็คือการเสียแต้มนะครับ ก็ต้อง ถ้าชนะได้ทั้งหมดก็ชนะทั้งหมดนะครับ ไปงั้นนะครับนี่คือนักสู้ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่มีสู้เอีย เอาแล้วข่าวนี้นะครับ มาดูฝีมือของสาวอสม ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ท้าให้กินเลยนะครับ ขั้นเทพไม่กิน สาวอสมต้อง เส้นไว้ก่อนนะครับแลก เข้าไปครับ ดูสิครับ เสียเปรียบหมากแล้วนะครับ สาวอสมนี่ ถือว่าเสียเปรียบหมาก ขั้นเทพกับพระนะครับพลาดแล้วไปกินอย่างนี้ก็โดนสิครับโดนกินสองเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วกระดานสุดท้าย ไม่มีอะไรแก้ไขแล้วครับให้กินไปกินไปหมดแล้วครับ จบเกมสาวอสมชนะ 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ